เพื่อนๆคะประเด็นที่จะพูดในวันนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องข้าวนะคะ ดิฉันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองแต่ว่าดิฉันหยิบยกเอาประเด็นสังคมที่น่าสนใจขึ้นมาพูด แล้วดิฉันคิดว่ามันมีเรื่องที่น่าจับตาและเฝ้าระวังทำไมถึงต้องจับตาและเฝ้าระวัง ก็เพราะว่าดิฉัน ดิฉันคิดว่ามีคนบางคน มีคนบางกลุ่มได้นำข้าวสิบปีในโกดัง เอาออกมาปะปนขายให้กับผู้บริโภคแล้วทำไมดิฉันถึงเข้าใจเช่นนั้น คืออย่างนี้ค่ะ คุณดูนี่นะคะ ในกระเป๋าในกระเป๋าสนุปเปียนนะมันคือข้าวสารจากวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตามความเข้าใจของดิฉันนะคะ ดิฉันเดาว่าวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้น่าจะไปติดต่อกับบริษัทต่างๆ ในนิคม เพื่อเสนอขายข้าวสารเอาไปเป็นสวัสดิการให้กับพนักงาน และหนึ่งในบริษัทที่ซื้อข้าวจากวิสาหกิจชุมชนนี้ ก็คือบริษัทที่พี่สาวดิฉันทำงานอยู่ พนักงานพันกว่าคนได้รับแจกข้าวสารถุงห้ากิโล มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ย้ำนะคะ ปลายปีที่แล้วค่ะ ไม่ใช่ปลายไม่ใช่เดือนสองเดือนนี้ ไม่ใช่ปีนี้ด้วย แต่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ว่าข้าวเนี่ยดิฉันเพิ่งจะมาเปิดถุงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน และหุงเพียงครั้งเดียวทำไมถึงหุงเพียงครั้งเดียวก็เพราะว่าเปิดข้าวมาค่ะ ข้าวเหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อย เหลืองอลามเลยนะคะ แล้วเหม็นสาบ เหม็นหืนรุนแรงมาก มันกินไม่ได้ ต่อให้ดิฉันซาวน้ำยังไงมันก็ไม่หายสาบ ตอนที่ดิฉันซาวอ่ะ สี่ห้าน้ำแรกน้ำเหลืองอ๋อยเลย คือน้ำปกติน้ำซาวข้าวมันก็ขาวขุ่น แต่อันนี้คือมันเหลืองอ๋อยเลยค่ะ เป็นน้ำเหลืองๆเลยอะดิฉันก็พยายามเนาะ ซาวซาวซาว ไม่รู้ว่ากี่น้ำ แต่ว่าคุณเคยเห็นถังสีทาบ้านขนาดไซส์ใหญ่สุดไหมคะ น่าจะเท่าไหร่ยี่ห้าลิตรหรือเปล่า นั่นน่ะ ถังขนาดนั้นน่ะ คือซาวอ่ะ เสียน้ำเป็นถังขนาดนั้นในการซาวข้าว กว่าน้ำจะใส แล้วข้าวก็ดูเหมือนจะกลิ่นสาบหายไป แต่พอไปหุงอะค่ะ ไอข้าว แทนที่มันจะหอมกลุ่น มันกลับเหม็นสาบ เหม็นสาบ เหม็นหืนรุนแรงมาก เออ มันกินไม่ได้ค่ะ ดิฉันก็เลยต้องทิ้ง อ่ะ เนี่ย ดิฉันได้ตักข้าวไว้ให้คุณดูแล้ว ต้องบอกไว้ก่อนนะ ณ ขณะที่ถ่ายเนี่ยมันคือเที่ยงคืน อ๋อไม่เด็ดตีหนึ่งยี่สิบสองนาทีแล้ว แล้วก็เนี่ยถ่ายในสภาพแสงที่ไม่ได้สว่างมากนะ เพราะนี่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สักประมาณสองฟุต ยาวสองฟุต สองไม้บรรทัดอะค่ะ เออ ยาวสองไม้บรรทัด ดวงเล็กมาก มันก็ไม่ได้สว่างมากเนาะ แล้วก็กล้องมือถือดิฉันเนี่ย เครื่องละห้าหกพัน มันก็ไม่ได้มีความสามารถในการไวจับแสงได้ไวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ความชัดเจนมันก็คงจะไม่ได้เยอะมาก แต่เดี๋ยวขอเช็ดกล้องแป๊บ เอาละค่ะ มาดูนะคะ น่าจะยังพอมองเห็นบ้างเนาะ คือกล้องดิฉันน่ะมันไม่ได้มีความไวแสงมาก แล้วก็ไม่ได้ชัดมาก อาจจะแบบมองเห็นไม่ชัดเจน เนี่ยแต่ใกล้ขนาดเนี้ย คุณก็ยังพอมองเห็นเนาะว่า ข้าวมันเหลืองมาก และดูดิ มันมีข้าวสีเม็ดเข้มๆแบบเนี้ยปนเต็มเลยนะ เออ มันมีข้าวสีเม็ดเข้มๆแบบนี้ปนเต็มเลย เท่าที่ดิฉันตรวจดูนะมันมีข้าวทั้งหมดสามสี มีสีขาวนวล ซึ่งปริมาณไม่เยอะอ่ะคาดว่าน่าจะเป็นข้าวกลางปีที่ค่อนๆจะไปกะท้ายๆปีแล้วนะน่าจะเป็นข้าวกลางปีอันนี้พูดจากประสบการณ์ของคนที่ขายข้าวมาก่อนเนาะคือดิฉันเนี่ยขายข้าวมาก่อนนะขายข้าวมาก่อนเป็นสิบปี เปิดร้านขายข้าวมีทั้งข้าวกระสอบแล้วก็เป็นหยี่ปัวส่งข้าวสารยี่ห้อดังไปรับเองจากไซโลเลยนะ จากประสบการณ์แม่ค้าข้าวที่มือฉมังมากตักได้โดยที่แบบกะเอาสามโลก็ตักไปสามโลตักห้าโลก็ไปห้าโลสิบห้าโลก็ไปสิบห้าโลเลยไปชั่งนี่อาจจะมีขาดมีเกินนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็เป๊ะอะ ที่เห็นพิจารณาดูแล้วนะจากแม่ค้ามือฉมังแม่ค้าข้าวมืออาชีพ บอกได้ว่าข้าวเนี้ยมันมีสามสีก็น่าจะมีข้าวกลางปี ที่ค่อนไปทางปลายปีแล้วก็ข้าวสารเก่าแล้วก็ข้าวสิบปีปนกันมา นะดูแล้วว่าน่าจะเป็นสาม generation หรือ อาจจะเป็นข้าว generation เดียวคือข้าวสิบปีที่เป็นข้าวเปลือก ข้าวเปลือกถ้าเก็บไว้เป็นข้าวเปลือกมันจะยังไม่ได้แย่มากแต่เอาไปสียังไงมันก็มีความเปลี่ยนแปลง มันจะเห็นได้ชัดว่ามันมีความเหลือง แต่สีมันอาจจะไม่สม่ำเสมอกันเพราะว่ามันเป็นข้าวสารมันถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกที ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่แต่ตอนนี้ข้าวถุงนี้คือกินไม่ได้เหม็นสาบมากทำไมดิฉันเพิ่งมาพูดเอาตอนนี้ทั้งๆที่เรื่องมันเกิดมาหลายสัปดาห์แล้วหลังจากที่ดิฉันเปิดเปิดข้าวสารดูที่แรกก็ว่าจะไม่พูดหรอกค่ะ แต่วันนี้ดิฉันเห็นข่าวหนึ่งจากไทย พี บี เอส มันเป็นคลิปข่าวเขาไปสัมภาษณ์พ่อค้าข้าวพ่อค้าข้าวบอกว่า ข้าวสารอ่ะสามปีมันก็ไม่กินไม่ได้แล้วนะอย่าว่าแต่ห้าปีสิบปีหรือสามปีมันก็กินไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้เขาคาดว่ามันมีข้าวสิบปีมาปนขายอยู่กับข้าวดีเพราะอะไรเขาเป็นพ่อค้าข้าวสารเขาเอาข้าวให้ดู เขาตักข้าวขึ้นมาด้วยมือเขาบอกว่าเนี่ยมันมีข้าวเหลืองๆปนเต็มเลยแล้วแถมข้าวอ่ะมันมีกลิ่นสาบมากเลยคือเขาเป็นพ่อค้าเขาซื้อข้าวมาเป็นกระสอบก็ไม่เห็นข้างในแต่เปิดออกมาแล้วเนี่ยข้าวที่เป็นข้าวสารเอามาขายเป็นข้าวสารเก่าอ่ะมันกลายเป็นข้าวสารเก่าที่ปนข้าวสีเหลือง และเหม็นสาบมาก เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งเห็นเนี่ยช่วงเดือนสองเดือนเนี้ย ที่มันเอามาปนแต่ของดิฉันน่ะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนี่มันหมายความว่ายังไงแล้ว เมื่อสองวันสามวันก่อนดิฉันเห็นคลิปของสมาชิกคนหนึ่งใน TikTok เขาก็บอกว่าเขาได้รับแจกข้าว จากที่อยุธยาเหมือนกันด้วยแล้วบังเอิญโกดังเก็บข้าวก็อยู่อยู่อยุธยาเหมือนกันเออ เขาบอกว่าเขาได้รับแจกข้าวซึ่งอาจจะมีการไปนำเสนอขายข้าวให้กับหลายบริษัทนะหรือคนคนนั้นเขาอยู่บริษัทเดียวกับพี่สาวดิฉันดิฉันก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าเขาได้รับแจกข้าวมาเหลืองกินไม่ได้แล้วเหม็นสาบแบบนี้ที่สำคัญเขาไปซื้อขนมจีนเขาก็เจอว่าขนมจีนอ่ะเหลืองและเหม็นสาบมากเหมือนเอาข้าวสาร ข้าวสารไม่ดีมาทำ ดิฉันก็มีประสบการณ์เดียวกับเขายังกับว่าอยู่ครอบครัวเดียวกันแน่ยังกับอยู่บ้านเดียวกันแน่เจอเรื่องราวแบบเดียวกันเลยสองวันที่แล้วพี่สาวดิฉันทำปลาร้าลอยแล้วมันก็ใส่ผักขยงมันเป็นสายปลาร้าบ้านเรานี่ลูกหลานคนจีนนะคนจีนแท้ด้วยคนจีนเชื้อสายไทยแต่เป็นพวกปลาร้า lover ชอบปลาร้ามากใส่ปลาร้าเยอะๆแล้วก็ใส่ผักขยงเยอะๆแล้วก็ใส่ผักชีลาวเยอะๆคือบอกว่ากลิ่นตลบอบอวนไปหมดเลย ยังไม่สามารถที่จะกลิ่นรุนแรงตลบอบอวนแบบนั้นยังไม่สามารถกลบกลิ่นเหม็นสาบของ เส้นขนมจีนได้คือพี่สาวฉันซื้อเส้นขนมจีนมาจากปากทางลำลูกกาเนาะตลาดปากทางลำลูกกาเนี่ยซื้อมาโลยี่สิบห้าบาท ตลาดมันไม่ได้สว่างมากเขาก็มองเห็นแล้วล่ะสีตุ่นๆเขาก็ไม่ได้คิดอะไรตอนเขาซื้อมาเพราะเขาคิดว่าเออมันเป็นแป้งหมัก แป้งหมักก็สีตุ่นๆแบบนี้แหละมันไม่ใช่แป้งสดแต่พอกลับมาบ้านอ่ะเฮ้ยทำไมมันเหลืองขนาดนั้นแล้วพอเอาน้ำปลาร้าราดอ่ะก็คือแบบอื้อหือ น้ำปลาร้าที่กลิ่นแรงผักขยงที่ว่ากลิ่นฉุน ผักชีลาวที่ว่ากลิ่นแม่งโคตรสุดยอดเลยยังกลบกลิ่นสาบของไอ้เส้นนี้ไม่ได้ทีนี้มันเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้มันมีการเอาข้าวเน่าอย่างเงี้ยข้าวเน่าสิบปีเอามาขายอ่ะแล้วไปแปรรูปเป็นขนมจีนบ้างเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้างเออคุณก็ลองดูกันเอาเองแล้วกันนะพวกเรามันก็แค่ประชาชนเราไม่มีอำนาจอะไร เราก็ต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ในเมื่อเสียงส่วนใหญ่เขาเลือกคนประเภทนี้เข้ามาบริหารบ้านเมืองเราอ่ะมันก็ต้องรับผลกระทบเหมือนเหมือนกันหมดก็ต้องยอมรับกันไป แล้วก็ได้แต่เฝ้าระวังเนาะส่วนใครเชื่อว่าข้าวสิบปีกินได้ก็กินไปเหอะแต่ฉันเชื่อว่ามันกินไม่ได้ด้วยประสบการณ์ของดิฉันที่ทำงานกับบริษัท โอ อี เอ็ม รับผลิตอาหารผลิต พวกผงปรุงรสพวก seasoning อะไรพวกนี้มาดิฉันบอกเลยดิฉันอยู่คลังสินค้าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการคลังสินค้า ดิฉันดูสินค้าทุกตัว ใครจะกินก็กินเถอะค่ะนะแต่ดิฉันไม่กล้าค่ะ เอออาจจะเป็นมะเร็งตายหรืออาจจะ อาหารเป็นพิษตายก็ได้ใครจะไปรู้